ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus พริกไทยตราไร่ทิพย์ ความน่าสนใจของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านล้อมสุข นอกจากเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริมน้ำแล้ว ความขลังมันอยู่ที่ตัวบ้านหลังนี้ หลังที่คุณลูกค้าจะต้องเดินผ่านก่อนจะเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะค่ะ
โอ้โห
โอ
นี่
้
บ้านนะคะ อายุสองร้อยกว่าป
ใช่ ร้อยปีใช่ครับครับ
ี คือบ้านเก่าเลย
บ้านเก่าเลยบ้านของปู่ของปู่อีกทีหนึ่ง
โอ้โห ทำด้วยไม้อะไรคะนี้
ไม้สักเลยครับไม้สักแท้ๆไม้สักโบราณเลยดูจากพื้นที่ไม้สักหนาขนาดนี้
ไม้สักเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ หายากนะ
ใหญ่ขนาดยากไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแล้ว แล้วก็
ใช่
สภาพของบ้านยังคงสภาพเดิมไว้อยู่รอยฉลุบ้านรอยอะไรบ้านต่างๆ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้เป็นรูปของเจ้าของบ้าน
นี่คือปู่
อ๋อ
แล้วมีปู่ของปู่อีกทีหนึ่งนี่ชื่อชื่อปู่นวลเป็นเจ้าของบ้าน
อันนี้คุณปู่ คุณปู่เป็นเจ้าของบ้านฮะ
ใช่ ใช่อันนี้ก็บรรพบุรุษของเรา
บ้านนะ และข้างในชอบเรือจริงๆด้วยแหละ ยังมีเรือจำลองอีกหลายอันเลยอ่ะ
ใช่นี่เรือจำลองฮะเรือจำลอง
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวก็มาจากชื่อของคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ชื่อว่า
พ่อชื่อสุขแม่ชื่อล้อมไม่ต้องคิดเลยเลยล้อมสุขเลย
ล้อมสุขไปเลยเป็นความปังความเฮงด้วยความเป็นสิริมงคลเนาะคุณพี่เนาะโอ้ดีจังเลย
เลย ใช่ใช่ ใช่ครับผมนี่ก็เป็นของโบราณทั้งหมดนะพระองค์นี้ก็เป็นร้อยร้อยปีนะ
ดูจากความเก่าเนี่ยน่าจะเป็นเป็นร้อยปี โอ้จริงนะเพราะดูจากความเก่านะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ดูจากศิลปะการทำนะนะ
ใช่ใช่ใช่
มีความงดงามแล้วก็มีความวิจิตรนะ
อืม
บ้านหลังนี้ลุงตีไม่ได้เปิดให้เข้าชมค่ะ เพราะยังอาศัยอยู่กันตามปกติ ซึ่งไม้ที่ใช้ทำบ้านก็คือไม้สักแผ่นใหญ่ๆ จะน้ำท่วมน้ำหลากผ่านมากี่ยุคกี่สมัย เป็นร้อยร้อยปี บ้านก็ยังไม่ผุไม่พังตามกาลเวลาเลยจ้า แต่สิ่งที่ลุงตีเปิดให้เข้าชมนี่เลย พิพิธภัณฑ์เรือไทย ที่ลุงตีและญาติญาติช่วยกันเก็บสะสมไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาดูได้มาศึกษาที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์เรือที่แรกในตำบลบางกลางจังหวัดนนทบุรีเลยนะหนู มาดูกันเถอะน่าสนใจมากๆ
ก่อนที่เรานะคะจะไปชมพิพิธภัณฑ์เรือนะคะ เราก็ต้องมีการไหว้แม่นางเรือก่อนนะคะ
ครับแล้วก็
อันนี้กี่ปีแล้วคะ
เกินร้อยฮะ
ว้า
ร้อยประมาณนั้นเลยแหละ
โห
ใช่ครับเรือบดไม้สามแผ่นนะครับเป็นไม้สักสามแผ่นเป็นความเชื่อของโบราณเหมือนคุณพระศรีรัตนตรัยเนาะ
อ๋อค่ะ
มองในแง่ของชาวพุทธเนาะถ้าเรือสมัยใหม่จะมีทาสีแต่ที่เรือโบราณนี่จะล้วนๆเลยเป็นเนื้อไม้
อ่า ถ้าเป็นเรือโบราณก็จะเป็นสีไม้เลยได้มายังไงคะเรือลำนี้
สีไม้ ลำนี้เหรอฮะก็เป็นของครูรุ่นเก่าๆเลยเป็นร้อยปีแล้วแกก็สะสมมาจากปู่ของพ่อมาแล้วก็ให้มาแล้วเก็บเก็บ
อ๋อ จากปู่ของพ่อนะ
ปู่ ก็เป็นร้อยร้อยขึ้นไป
เออ ได้มานานยังคะคุณลุง
พอได้มาสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเสียชีวิตลงเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่มีที่สะสม ไม่มีที่เก็บเอามาไว้ในที่พิพิธภัณฑ์ของเราดีกว่าเพื่อจะให้เด็ก
ได้มาดูด้วย
รุ่นหลังคนได้ดูด้วยใช่
ตอนที่ได้มาอย่างที่บอกว่าแต่ละลำเนี่ยมีแม่นางเรือมันก็ต้องมีเรื่องที่แบบเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น
อ๋อใช่ใช่คือได้มาสักห้าวัน นะครับก็มีหลานมาจากราชบุรีมานอนค้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอสักตีสองได้เขาลุกออกมา คือปวดท้องเบาเนาะก็เลยมองตรงนี้ เห็นมีหญิงสาว
ค่ะ
สวยเลยแต่งชุดสีแดงเดินยิ้มอยู่ตรงเนี้ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยขนลุกอะ
ใช่ใช่
ใส่ชุดสีแดงด้วย
ใช่ใช่ใช่
เดินอยู่ตรงนี้เลย
ก็เดี๋ยวยืนตรงเนี้ยยืนยิ้มไม่มี
ไม่ได้มาทำเป็นไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรแค่มายืนยิ้มให้เฉยให้ด้วยดูเฉยๆ
ไม่มีไม่ มายืนยิ้มมายืนยิ้ม
อย่างบุโกะเนี่ยใส่มูถูขอเลขสักหน่อย
เอาได้เลยได้เลย
อ่า
มีคนหลายคนถูกแล้วนะเจอแล้วเขาก็ถูกนี่แหละพวงมาลัยก็มีส่วนหนึ่งมีน้ำมีอะไรมาเซ่นไหว้
โอ้ โอ
แล้วก็เป็นการบูชาไปในในตัวด้วยใช
้ การบูชาเป็นอะไรกันไป่อ่ะลำนี้ร้อยกว่าปีเดี๋ยวไปลำต่อไปดีกว่าค่ะ
เอาได้ครับเอาลำนี้ นะครับเป็นเรือโบราณน่าจะเกือบสองร้อยปีแหละ
หรอ
ลำนี้เป็นเรือขุดสมัยโบราณ
โอ้โหลำนี้นานกว่าลำนั้นอีกได้มายังไงคะลำนี้
นะครับเป็นเรือยาว ตอนนี้เพื่อนของน้องให้มาเพราะเขารู้ว่าถ้าอยู่กับเราแล้วเราจะดูแลจะดูแลรักษา
เรารักษาดีเขาก็ให้เรามาดูแลรักษาดีกว่า
ถ้าสมัยก่อนอยู่กับเขาอะจะจมอยู่ในน้ำ
เอาหรอ
จมเลนจมน้ำก็จะไม่ค่อยมีคนดูแล
อย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยเขาขุดเจอไม้ตะเคียนอะไรเงี้ยส่วนมากจมอยู่ในน้ำ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันเขาถึงเอาไว้ในน้ำอ๋อ
มันจะไม่มีการผุ
อ๋อเขาก็
น้ำนี่จะเป็นการรักษาน้ำกับดินเนี่ยจะรักษาเนื้อไม้ได้ดี
อ่านี่คือความรู้นะถ้าเกิดใครยังไม่รู้
ใช่ใช่ ใช่
อยู่ๆทำไมถึงสะสมเรือคะ
เริ่มต้นบ้านเราโดยสภาพของชาวสวนและชาวริมคลองนะมันก็ต้องใช้การสัญจรไปมาด้วยเรือนี่แหละที่ความเจริญเข้ามานะเมื่อปีสามเจ็ดนี่แหละก็เรือก็เริ่มไม่ไม่ได้ใช้แล้วด้วยความที่เรายังมีเรืออยู่บ้างและน้องทำงานกรมศิลปากรก็เป็นความชอบที่ของอะไรที่เก่าๆก็จะสะสมนั่นแหละ
อ่า
บ้านเก่าไม้เก่าเรือเก่าจนปีห้าสี่
ฮะ
น้ำท่วมหนัก
โอ้โห
ไอเรือที่เรามีอยู่ เจ็ดแปด ลำที่เราสะสมไว้ยังใช้ได้ไงชาวบ้านก็มาขอยืมไปใช้บ้างเราก็ใช้บ้างอีตอนไปลำเดียวแต่ตอนขากลับสองลำสามลำให้
เขาเอามาให้เราเลย
ให้เพราะว่าเขารักษาไม่เป็น เราเขาเกียรติดูแล
ลำไหนเป็นลำโปรดของคุณรงคะ
เนี่ย
โอ้แต่หนูว่าลำนี้ยังใหม่อยู่เลยอะ
สมัยใหม่ ลำนี้ยังใหม่อันนี้ใช้ได้อันนี้เป็นเรือสำปั้นก่อนที่ความเจริญจะเข้าลำเนี้ย จะใช้สำหรับบ้านคนที่มีสตางค์ใช่
ถ้าบ้านมีตังค์โอ้โหเรือบ้านนี้เขาแบบว่าโอ้โหเจ๋งเนาะ
อันนี้เจ๋งสวย
ใช
จะมีรูปร่างดีใช่ค่ะ
่ สมัยก่อนสาวๆว่าเห็นหนุ่มคนไหนพายเรือเนี่ยก็คือโหบ้านมีกระตังแน่
ใช่ เอาแน่นอน
เรื่องเรือลุงตีพูดแบบถ่อมตัวว่าพอมีความรู้บ้างค่ะ เพราะชอบก็เลยศึกษา ใครอยากมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือไทยที่บ้านลุงตีก็มาได้เลยค่ะ ลุงตียินดีให้ความรู้มากๆ ก่อนไปเจ๊บุ๊กก็ไม่พลาด เอาซะหน่อย ไหนๆก็มาละ
ขอสักเลขเถอะค่ะ แม่จ๋า อ่ะ เห็นละ เลิศยังไม่บอกตอนนี้เดี๋ยวเลขเคลื่อน
อีหยังวะ คุณผู้ชมอุตส่าห์รอฟัง เพื่อจะมีโชคมีลาภรับปีใหม่ไทยซะหน่อย ฮ่าเลขสวย เลขมงคล จบเลย ถ้าอย่างนั้นเราไปรับพรจากลุงตี เนื่องในวันสงกรานต์กันดีกว่าค่ะ
สงกรานต์นี้นะคะ นอกจากพ่อแม่แล้วก็ยังมีคุณลุงคุณป้านะคะ
ครับผม
ที่เป็นผู้ใหญ่ของบุโกะนะคะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สารนั้น
ร่ำรวยเงินทองอยู่กับลูกหลานตลอดปีตลอดไป แล้วก็ทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้อร่อยอร่อยลูกค้าเยอะตลอดไปนะคะ
กราบสาธุ
ขอบคุณค่ะสา ธุ
มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมป้าสามีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
กราบ ครับผม กราบ
นี่
จ้า
ค่ะขอให้นาติกับนักศึกษาสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยค่ะ
จ้า กราบขอบคุณครับสาธุ
เฮงเฮงปังปังๆนะคะนี่ค่ะน้ำรายดอกมะลิสวยๆหอม
ครับผมครับ ในวันปีใหม่ของไทยเราเนาะวันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ลูกหลานทุกคนพร้อมทั้งคุณบุ๊คโกะนะครับให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรงทำกิจการใดๆก็ให้รวย
ค่ะ อ่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับก็ขออวยพรนะครับให้กับผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการในวันสงกรานต์นี้ปีใหม่ของไทยก็ให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาและขอให้รับแต่สิ่งดีๆตลอดไปรวยๆทุกคนนะครับ
สาธุขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ ตลาดสดพระรามสี่นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณลุงป้ามากๆนะคะและขอขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับครับผม
ที่ให้มาชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแบบนี้ พบกับบุโกะได้ใหม่สัปดาห์หน้า ทุกวันเสาร์สี่โมงสิบห้าที ทางช่อง สาม กดหมายเลข สามสิบสาม กับรายการตลาดสดพระรามสี่
เอาละสดพระรามสี
ไปแล้วค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โพลิพัทจัดให้